พอเห็นโซเชียลก็ไม่ต้องไปสนใจครับ รอรอทำให้เห็นทีเดียวเลยครับ
ถามว่าคิดไหมเด็กเห็นไหมก็เห็นเขาก็แค่บอกว่า เดี๋ยวทำให้เห็นครู ก็บอกน้องไว้ว่าต้องเตรียมแผนให้ดีนะเพราะว่าเขาเล่นดีที่เขาเข้าชิงชนะเลิศเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย
พอมาถึงรอบชิงก็ต้องหวังแชมป์ครับ ก็ไม่มีใคร ผิดฟอร์มเลยวันนั้นก็ทุกคนทำหน้าที่ได้ดีมากครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนเลยครับที่ช่วยกัน
เห็นคนเยอะทุกคนตกใจหมดเราเราบอกไม่ได้ว่าดีหรือไม่ดีแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ปลอดภัยแหละ ว่าดีนะเพราะปกติเราก็ไม่ได้สอนเด็กให้อยู่ในโซเชียลอยู่แล้วเด็กนักกีฬาที่นี่เวลาไปเรียนหนังสือเนี่ยไม่ได้โทรศัพท์อยู่แล้วแต่ได้ใช้ตอนเย็นหลังหลังฝึกซ้อมฟุตบอลเสร็จคือมันทำเป็นปกติไม่ใช่แค่ทัวร์นาเมนต์นี้ ทุกทัวร์นาเมนต์ที่เราไปแข่งเราก็เก็บโทรศัพท์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเด็กจะไม่ได้สืบโซเชียลตลอดก็เราก็เลยบอกเด็กๆมันก็ให้มีสมาธิอยู่กับ อยู่กับเกมอยู่กับวิธีการเล่นอยู่กับวิธีการซ้อมของเรามากกว่าถามว่าคิดไหมเด็กเห็นไหมก็เห็นเขาก็แค่บอกว่า เดี๋ยวทำให้เห็นครู คือเขาก็มีเป้าหมายเนาะทุกคนเด็กทุกคนมีเป้าหมายอยู่แล้วอยากชนะอยาก อยากแบบประสบความสำเร็จ นะเพียงแต่ว่าเราจะควบคุมเขายังไงหรือว่าเขามีวิธีคิดยังไงที่จะทำให้อยู่ตรงนั้นให้ได้ไปตรงนั้นให้ได้โดยที่ไม่ได้วิตกกังวลว่าจะโดนบ่นจะโดนว่าจะโดนนินทาจะโดนโซเชียลจะโดนกระแสยังไงก็ตามนะแต่ถ้าเราอยู่กับตัวเองอยู่กับ ทีมของเราก็พอแล้วนะแค่นั้นก็พอแล้ว เห็นโค้ชอนุสรณ์พันธ์สันเทียครับก็น้องดูคลิปนะว่าน้องเป็นโค้ชเนาะน้องก็มีหน้าที่ที่ต้องไปหาวิธีการที่เล่นกับเขาก็บอกน้องไว้ว่าต้องเตรียมแผนให้ดีนะเพราะว่าเขาเล่นดีเขามีตัวที่เด็ดอยู่ข้างบนสองสามคนเล่นดีมากนะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่เขาเข้าชิงชนะเลิศเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะเขาก็มาเล่นด้วยความสามารถเขาเหมือนกัน นะอาจจะมีบางจังหวะที่เขาแบบ ทำได้ดีมากๆเลยด้วยซ้ำนะเราเองเราอาจจะมีข้อผิดพลาดด้วยบางเกมโดนโดนนำตลอดเลยเราเล่นมาแทบจะโดนนำกับทุกเกม ถูกไหมแล้วเรา ตามยิงตามยิงตามยิงตามนะแล้วก็บางครั้งก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ โดนเหลือหกคนเงี้ยก็มั่นใจนะเพราะวิธีการเราชัดเจนนะ สู้ได้สู้ไม่ได้ผมว่ามันอยู่ที่คนดูครับ ว่าจะดูแบบไหน
ก็พอเห็นโซเชียลก็ ทางโค้ชเขาก็บอก ว่าเออไม่ต้องไปสนใจครับ
อืม
รอรอทำให้เห็นทีเดียวเลยครับ
คนมันเยอะๆอย่างเงี้ยเราเรา ตัวเรากับลูกทีมอะตื่นไหม
ก็ก็ตื่นทุกคนนั่นแหละครับ
ครับ
ก็ไม่คิดมาก่อนครับว่าจะคนจะเข้ามาดูเยอะขนาดนี้ครับ
อืม
โค้ชก็ให้นั่งสมาธิอะไรเงี้ยครับพยายามมีสมาธิอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยครับพยายามโฟกัสเป้าหมายครับ
เราเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะได้ขึ้นมาเป็นกัปตันทีมเนี่ย
ก็ไม่คิดเหมือนกันครับ ก็ถ้าเล่นในรุ่นตัวเองผมผมก็เป็นกัปตันครับ ตอนม หนึ่งผมเข้ามาเล่นแบกรุ่นครับเล่นกับรุ่นพี่ครับ
กดดันไหมพอมาเป็นกัปตันแล้วอะครับ
ช่วงแรกๆก็มีความกดดันครับแต่พอเป็นมาเรื่อยๆก็ไม่ไม่มีความกดดันครับ
เออเอาจริงๆคือไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องกระแสเลยครับ
ครับเอาจริงเหรอ
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นกฎของทางโรงเรียนครับที่ต้องเก็บโทรศัพท์ก็ก็มันเป็นข้อดีเลยครับเพราะว่า มันทำให้ไม่รู้เรื่องภายนอกครับเรื่องที่ทำให้แบบจิตใจเราตกอะไรครับจิตตกอะไรครับ
ไหม
ช็อกที่เห็นคนดูเยอะๆแล้วใช่ครับ
เออเออ ช็อกไหม
ช็อกครับเพราะว่าตอนนั้นคือมาถึงวันนั้นมันถึงสนามไวมากครับก็ปกติจะมาก่อนแค่ชั่วโมงหรือสองชั่วโมงครับแต่อันนี้มาก่อนประมาณสี่ชั่วโมงครับโค้ชบอกว่าให้มีสมาธิให้มากครับก็รีบดิ่งเข้าไปที่ห้องแต่งตัวแล้วพอพอมาถึงก็กินข้าวเสร็จก็นอนพักผ่อนก่อนเลยครับ
ครับ
พอตื่นขึ้นมาก็มานั่งทำสมาธิแล้วก็เปิดประตูไปคือ <laughs> อึ้งเลยครับเพราะว่าแบบคนแบบแน่นแบบแน่นจริงๆครับคือเก้าอี้สนามมันสีเขียวผมไม่เห็นเลยพี่ <laughs> เห็นแต่เสื้อที่เขาใส่มาเชียร์กัน ขนาดตอนนั้นคู่แรกยังไม่เตะเลยครับมีคนมารอรอหน้ารอเข้าหน้าสนามเต็มเลยครับผมก็ตกใจครับ แต่ก็ไม่คิดว่าแบบคนมันจะเยอะเยอะขั้นที่ว่ามาชิดเส้นขอบสนามที่ผมจะเตะเลยครับ <laughs> ไม่เคยเห็นเลยครับโอ้โหคน บอลอะไรผมเตะยังไม่เห็นเส้นสนามเลย
เห็นคนเยอะทุกคนตกใจหมดพอคู่แรกแข่งก่อนใช่ไหมคนมันเริ่มเต็มสนาม แต่ยังไม่ล้น อ่าตอนออกไปวอร์มเราก็เห็นแล้วคนเยอะ ก็เลยบอกเด็กว่าวันนี้น่าจะล้น มันคือคนทั้งรออยู่ข้างนอกอีกไง ที่ยังไม่ได้เข้านะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยมันก็เลยบอกเด็กว่าให้ทำสมาธิ นะโค้ชออนก็เรียกเด็กมารวม เพื่อจะทำสมาธินะเตรียมความพร้อมก่อนแข่ง ตื่นเต้นอยู่แล้วครับเรื่องปกติมีอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าเราก็บอกวิธีการที่จะลด pressure ตัวเองเวลาแข่งขัน ให้กับเด็กๆเพราะเราเป็นนักบอลอาชีพมาเนาะมันก็จะมีเรื่องของจิตวิทยาเรื่องของการลด pressure ตัวเองยังไง นะเพื่อให้เขาไปใช้ในสนาม
ธรรมดา
ทุกคนเซอร์ไพรส์หมดทุกคนมีประสบการณ์เดียวกันหมด ในวันนั้นไม่มีใครรู้มาก่อนเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้ ฝ่ายจัดเขาก็ไม่รู้ครับ
อืมอืม
มันคุมไม่ได้ครับมันมันมันแค่เขาบริหารจัดการได้แค่นั้นผมว่าก็โอเคแล้ว
ใช่เพราะผู้ดัน
ถามว่ากระทบไหมก็กระทบทั้งสองทีมแหละนะแต่ว่าก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันให้ได้ เนาะเพราะว่ามันมันต้องแข่งขันต่อถ้าเราไม่แข่งอ่ะเราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะแฟนบอลเขาตั้งใจมาดูเราเราบอกไม่ได้ว่าดีหรือไม่ดีแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ปลอดภัยแหละแต่มันด้วยสถานการณ์ตรงนั้นนะครับ ทุกคนอยากมาดูฟุตบอลแล้วเราก็เราก็ไม่รู้ว่าถ้าเราไม่เล่นมันจะเป็นยังไงนะแล้วเราเล่นจะเป็นยังไงมันตอบไม่ได้เลยครับเพียงแต่ว่าทั้งสองทีมก็คุยกันแล้วว่าต้องต้องบีบเด็ก ให้อยู่ในกติกา ก็คือช่วยคุมอ่ะ ช่วยคุมจะเห็นว่าทั้งสองทีมช่วยคุมเด็ก ไม่ให้ไม่ให้เกินเลยเพราะถ้าเกินเลยปุ๊บโอ้โหคนที่เขามาดูอ่ะเขาอยากมาดูฟุตบอลอยู่แล้ว มันก็เลยไม่มีเรื่องแรงๆ อาจจะมีตะโกนด่าบ้าง pressure บ้าง ก็เป็นเรื่องปกติของฟุตบอลถูกไหมครับ อย่างเราเล่นบอลอาชีพของคุณโดนด่าหนักกว่านี้
ก็บอกเพื่อนทุกคนว่ามีสมาธินะอะไรอย่างนี้เพราะว่าแบบคนมันเยอะมากมันมันจะทำให้เราเสียสมาธิได้ครับมันจะ คนที่คนไหนที่เสียสมาธิเกมมันอาจจะเปลี่ยนได้เพราะมันเป็นเกมสำคัญแล้ว เหมือนผมเหมือนพวกเพื่อนพวกผมอะไรแบบไปดูมาแล้วแบบเหมือนแก้เกมแก้จุดจุดเด่นของเขาด้วยครับเขาก็เลยทำเกมรุกไม่ได้ก็ไม่มีใคร
เบอร์หก ใช่ไหมจุด
ผิดฟอร์มเลยวันนั้นก็ทุกคนทำหน้าที่ได้ดีมากครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนเลยครับที่ช่วยกัน
ทีมหลังจากที่ได้ได้แชมป์กันแล้วเนี่ยบรรยากาศในห้องแต่งตัวเป็นไงบ้าง
ก็ร้องไห้ครับ ทุกคนร้องไห้ทุกคนแม้กระทั่งโค้ช ไม่มีสักคนเลยที่ไม่ร้อง <laughs> เพราะว่าเนาะอย่างที่เขารู้อะว่ามันเจออะไรข้างนอก มันมันมันถาถมมาสารพัดมากๆทั้งคนในจังหวัดก็ให้กำลังใจว่า อยากให้ทำให้ได้ คือถ้าเราทำไม่ได้เราจะโดนแบบ ล้นหลาม <laughs> น่าจะล้นหลาม แต่พอมันได้แชมป์มามันมันมาเองครับ มันมาโดยที่เราไม่ไม่ได้ทันตั้งตัว นะด้วยกระแสด้วยเนาะด้วยกระแสของของของหมอนทองด้วยนะก็เป็นผลดีให้กับชัยนาทไปด้วยเลย
ร้องไห้นะทุกคนร้องไห้ครับแบกความหวังไว้ด้วยครับกดดันด้วยครับดีใจครับ เพราะว่าทำสำเร็จแล้วก็มอบความสุขไปกับแฟนบอลชัยนาททุกคนครับ
ฟอร์มของทีมเราใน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 แมตช์รอบชิงเราพอใจมากน้อยแค่ไหน
ครับ ก็พอใจมากครับ ช่วงก่อนเริ่มเกมเนี้ยมันมันมันกดดันครับ
ครับ
แต่พอพอจบเกมแล้วชนะได้ก็รู้สึกว่าโล่งเลยครับคลายความกดดัน
โค้ชบอกร้องไห้กันทั้งห้องเลยเหรอ
ครับ <laughs> ตื้นตันครับมันสะใจมากครับ เพราะว่าก่อนเกมเอ่อกระแสเขาเอียงไปทางหมอนทองซะมากกว่า
แชมป์ฟุตบอลเจ็ดสี ยิ่งใหญ่กว่านะ ยิ่งใหญ่กว่า โดยเฉพาะในหัวใจคนชัยนาทนะครับการแห่ครั้งนี้นะครับยิ่งใหญ่กว่าบอกถึงความอะไร อย่าไปอย่าไปคำเขา ให้ไปคำนะ เอาชัยนาทเว้ย น้องหน่อยเดี๋ยวจะช้ำหมดนะครับ ใช่ครับ เดี๋ยวต้องซ้อมพิธีสำคัญนะครับ
เอาละครับถ้วยแชมป์มาเลยครับ
ครับท่านสสอนุชานะครับใสครับได้ นำถ้วยนะครับ แชมป์ฟุตบอลเจ็ดสี ฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนนะครับเจ็ดสี
กลับมาที่บ้านเนี่ยกลับมาที่ชัยนาทเนี่ยโหมัน fever มากเลยไหม
ก็ก็รู้สึกดีในระดับหนึ่งครับแต่ก็เราก็ไปหลงระเริงในตัวเองไม่ได้ครับต้องพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆครับถ้าเราคิดว่าเราเก่งแล้วมันก็ย่ำอยู่กับที่ครับเราต้องคิดว่าเราเป็นน้ำไม่เต็มแก้วต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด
ผมว่าบูมแน่แล้วเรากระแสโซเชียลเราอยู่ในสังคมโซเชียลอะตอนเนี้ยมันมันมันนิดหน่อยมันก็ อินไปหมดแล้วเราเริ่มต้นตั้งแต่โรงเรียนเลยครับผู้บริหารโรงเรียนแต่ละโรงเรียนแล้วก็พื้นที่แต่ละจังหวัดเงี้ยถ้าส่งเสริมเด็กตั้งแต่แรกถ้ารอให้บูมก่อนแล้วค่อยไปพัฒนาคง คงคงไม่ดีแน่ใช่ควรที่จะเริ่มตั้งแต่แรกครับพอมันเริ่มเงียบปุ๊บ มันก็กลับมาเป็นปกติถูกไหมครับนะแต่ทำยังไงให้มัน เรามีเรื่องนี้เรื่องนี้เกิดขึ้นแล้ว fever แล้วควรที่จะกลับไปทำทำได้ไหมทำตอนนี้ได้ไหมผมว่าทำได้ ก็ดีอีกเป็นผลดีให้เก็บเด็กโรงเรียนอีกหลายคนอีกหลายโรงเรียนทั่วประเทศ นะเพื่อเป็นการพัฒนาของพวกเขาเพื่อให้ปีหน้ากลับมาเนี่ยมันจะได้แข็งแกร่ง
ครับ
ไม่อยากให้เราพอมีกระแสแล้วค่อยค่อยทำตรงสารเรื่องเล็กๆที่ไม่มีงบประมาณ
อืมอืม
ต้องมาแข่งขันอะไรเงี้ยครับ มันใช้เงินเยอะนะพี่ <laughs> เราก็ไม่ได้มีเงินมากมายนะเราไปทีก็หลายหลายอยู่เหมือนกันก็หาเอาเหมือนกัน
ปีหน้าไปอีกไหมอาจารย์
ที่น่าไปต้องไปอยู่แล้วมันเป็นทีมวางเนาะคงเหนื่อยแหละเพราะว่า
ปีนี้ปีนี้จะหายไปกี่คนเนี่ยอาจารย์จากจากชุดเดิม
สี่ห้าคน สี่ห้าคนที่จบม หก แต่ก็มีรุ่นสิบเจ็ดปีมามาเตรียมแล้ว ที่เล่นปีนี้ครับมีแผนการเล่นที่ชัดเจนอยู่ก็น่าจะไปพอไปได้อยู่ครับนะก็ต้องไปรักษาแชมป์อ่ะแต่ก็ยากอยู่แต่ก็ต้องพยายาม <laughs> อยากฝากถึงทุกทีมนะครับให้พัฒนาตัวเองครับแล้วก็ฝากถึงผู้ใหญ่แต่ละโรงเรียนนะครับให้การสนับสนุนเด็กๆของพวกเราเนี่ยครับของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับให้เขามีเวทีมี สถานที่ฝึกซ้อมดีๆนะครับแล้วก็มีงบประมาณในการไปแข่งขันมันจะทำให้เด็กเราพัฒนาไปอีกเยอะเลยถ้ามัน fever ขนาดนี้อาจต้องใช้มังคลา นะอาจจะนะแล้วบอลเจ็ดคนไปเล่นที่ราชมังมันจะเกิดอะไรขึ้นผมผมก็มามันน่ามันน่ามหัศจรรย์เหมือนกันนะ
นะแต่ปีหน้าเอาแชมป์แน่นอน
ปีหน้าก็คงไปป้องกันแชมป์เนาะแต่ว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวดราม่าอีกนะก็คงไปเล่นเต็มที่แหละครับคงไปร้อยเปอร์เซ็นต์แหละนะครับก็เตรียมทีมให้ให้แข็งแกร่งเพราะว่าก็น่าพอรู้อยู่แล้วว่าทีมที่จะเจอเราปีหน้าเขาก็ต้องอยากชนะเรา มันเป็นแรงกดดันอีกอีกพอสมควรเลย